สวัสดีครับ การขับรถจากสามแยกคอหงส์เพื่อมุ่งหน้าไปยังมหาวิทยาลัย Songkhla นครินทร์ครับ เลี้ยวซ้ายตรงประตูใหญ่ของมหาวิทยาลัยครับ ขับตรงเข้าไปครับ ในชั่วโมงเร่งด่วน เขาจะเปิดให้เข้าทั้งสามเลนครับ โดยมีการตรวจบัตรครับ ใช้บัตรส่องกล้องบันทึก กล้องวงจรปิดไว้ครับ ขับตรงไปครับ ผ่านวงเวียน แล้วก็ตรงต่อไปครับ จะเจอสามแยกไดโนเสาร์ครับ ซ้ายมือคือธนาคารไทยพาณิชย์ เลี้ยวขวาตรงสามแยกไดโนเสาร์ตรงนี้เลยครับ ขับตรงไปเรื่อยๆครับ จะเจอสามแยกซ้ายมือที่เป็นอาคารสามของคณะพยาบาลศาสตร์ครับ เลี้ยวซ้ายตรงสามแยกนี้เลยครับ เลี้ยวซ้ายครับ หาที่จอดได้เลยครับ ตรงนี้เขาทำเป็นถนนวันเวย์แล้วครับ สามารถจอดได้ริมถนนครับ ส่วนตึกสิ่งแวดล้อมอยู่ทางขวามือเลยครับ คณะการจัดการสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัย Songkhla นครินทร์ สวัสดีครับ